เยาวชนคืนมาโอ้โหสุดยอดครับผมเจอพลัง กูนึกเพลงกันเดี๋ยวเฮ้ย ที่เธอเดินเข้ามาทักว่าฉันน่ารัก ไปเที่ยวกันไหม จะไป ไอ้มึงฟังนกหวีดได้ด้วยเฮ้ย มีเวลาสักสองสาม
พบเยาวชนของชาตินะครับอย่างที่เราทราบแล้วว่าเวลาเวครับแจ้งเลย เวลา มีพบเห็นเหตุต่างๆก็แจ้งอีกครับเอาอย่างนี้ใครพบเห็นเหตุเพลิงไหม้เราแจ้งเบอร์อะไรลองยกมือหนึ่งท่าน เยาวชนยกมือเลยลูก อ่าคนหน้าสุดสี น้ำ
สถานีดับเพลิง
สถานีดับเพลิงเยี่ยมมากปรบมืออีกนิดนึง เราจะวิ่งไปแจ้งหรือโทรศัพท์ไปแจ้งดี
โทรศัพท์ค่ะ
โทรศัพท์ไปแจ้งเยี่ยมมากเลยที่หมายเลขอะไรครับ
หนึ่งเก้าเก้า
โอ้โหปรบมือครับผม รับรางวัลก่อนลูกเดี๋ยวรับรางวัลไปแล้วจะรู้ว่ารางวัลเนี่ยทำอะไรได้นะครับ เยี่ยมมากลูก รัตนมงคลหัวหน้าสถานีดับเพลิงที่ดาวคะนองนะครับ ก็ตอนนี้หน่วยงานของดับเพลิงเนี่ยโอนมาขึ้นกับกรุงเทพมหานครแล้วแต่ก่อนเป็นตำรวจนะครับเป็นตำรวจ ได้ผ่านการอบรมอย่างเรียนในร้อยตำรวจสัมพันธ์ไปเรียนเรื่องการดับเพลิงการกู้ภัยสารเคมีประเทศสวีเดนสิงคโปร์ฮ่องกงเยอรมันออสเตรีย ไปมาหลายประเทศเลยกลับมาบ้านเราไปครับ
หล่อไหมครับ หล่อสุดครับนี่สุดหล่อนะครับ พี่โจครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับเพื่อนๆแล้วกันหน้าเราใกล้ใกล้เคียงกันนะครับอ่าสวัสดีครับอ่าผมพี่แบมแล้วกันครับสวัสดีครับผม
นี่ไงอันนี้ไม่รู้ยี่ห้อนี้ติดหรือเปล่านะครับเนี่ย เดี๋ยวลองดูนิดนึง ก็ฉีดไปนะครับฉีดไป เจอเชื้อเพลิง ติดไหมครับเนี่ย ติดนะครับ เกินคุณแม่ใช่ไหมครับทำผมเลยเซ็ตผมไม่ไปงานเซ็ตผมตามองกระจกอย่างดีเลยไฟดับ ไฟดับใช้ได้เอ่ยเทียนจุดเลยนี่เลยสเปรย์ฉีดเลยปื๊ดทรงผมทรงใหม่เกิดขึ้นมาเลย ครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเชื้อเพลิงหมดเลยเราดูง่ายๆดูนี่มันจะมีอะไรครับมีสัญลักษณ์บอกอยู่นะครับสัญลักษณ์บอกอยู่ คนเราเป็นเชื้อเพลิงไหมเอ่ยคนเรา เป็นไหมครับ เป็นนะครับคนเราก็ก็เผาเหมือนกันเป็นเชื้อเพลิงเหมือนกันเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเชื้อเพลิงหมดเลยห้ามไปเล่นนะครับห้ามไปเล่นห้ามไปอะไรปุ๊บดูแลเลยอันไหนที่เป็น ที่วัตถุไวไฟต่างๆนะครับที่เขาห้ามเล่นนะครับอย่างเช่นห้ามจุดไม้ขีดห้ามจุดไฟแช็กต่างๆห้ามทำให้เกิดประกายไฟเราก็ต้องฟังด้วย แล้วเราไปพบเห็นเหตุปุ๊บรีบเลยรีบแจ้งเลยนะครับนอกจากองค์ประกอบของไฟแล้วนะครับเชื้อเพลิงความร้อน อากาศสามอย่างนี้มันทำปฏิกิริยาลูกโซ่เกิดเป็นไฟขึ้นมา วิธีการดับก็คือตัดอย่างหนึ่งอย่างใดออกอย่างมุดเกิดเหตุเพลิงไหม้อยู่ในห้อง ในห้องในไฟไหม้ไหม้มากเลยนะครับ ไหม้ปุ๊บเราก็ทำไมครับ คนนี้จำได้เลยจากโรงเรียนไหนใครตอบว่าไม่ได้โรงเรียนอะไรครับ โรงเรียนอะไรลูก โรงเรียนวัดหนังอ๋อ เยี่ยมเยี่ยมยังจำได้นะครับ วันเดี๋ยวโรงเรียนวัดหนังเดี๋ยวเดี๋ยวรอรับรางวัลนะครับรางวัลอยู่เดี๋ยวหยิบมาให้ สีเหลืองนะครับสีเหลือง วันเนี้ยทุกคนเราทราบหมดแล้วหลังจากที่ไปที่โรงเรียนทุกคนจะทราบหมดเลยโอ้เกิดเหตุทำยังไงแจ้งที่ไหนนะครับ ต่อมาเนี่ยมีเครื่องดับเพลิงที่เราต้องใช้นะครับ วิธีการใช้ต่างๆเดี๋ยว
ยังนะโหนะอยู่แล้ว นะเสียงมานะครับเดี๋ยวจะขึ้นดับเพลิงนะครับอย่างที่บอกไฟนะมีหลายประเภทนะครับเดี๋ยวให้น้องทราบเพราะเดี๋ยวปฏิบัติก่อนเราจะทานข้าวเราจะปฏิบัตินะให้เราลองฉีดลองปิดไฟดูและให้ทุกคนนะครับมีแขวนพระนะวัดหนังนะพระดีมากให้น้องๆวิ่งผ่านไฟเลยนะ นะครับจะเป็นแบบนั้นเลยนะครับฉะนั้นนะครับประเภทของไฟนะครับมีอยู่นะครับประเภทแรกนะไฟคลาส A นะครับไฟคลาส A เป็นทั่วไปสังเกตนะครับที่บ้านนะครับถ้าไฟไหม้เป็นพวกเสื้อผ้าหญ้าฟางยางพลาสติกนี่ไฟคลาส A ไฟคลาส A น้ำดับได้ นะครับน้องจำไว้เลยนะครับทั่วไปเลยไฟไหม้ที่บ้านนะครับพ่อแม่นะครับ ก่อไฟนะครับหลังบ้านไฟไม่ยากไม้เราใช้น้ำดับได้น้ำที่บ้านเรามีไหมครับ อ่ามีนะฉะนั้นน้ำดับได้เลยนะบางคนไม่มีเครื่องดับเพลิงเลยนะผู้ปกครองเราพ่อแม่ไม่ได้ซื้อไว้ติดบ้านก็ไม่มีใช้ก็ใช้น้ำดับ นะครับถ้าเป็นไฟที่สองล่ะนะครับไฟประเภทคลาส บี พวกน้ำมันน้ำมันน้ำดับได้ไหมครับ ได้ไหม อ่าไม่ได้นะครับเยี่ยมมากฉะนั้นวิธีการดับเราไม่ใช้น้ำดับ นะรู้เลยถ้าไฟไหม้พวกน้ำมันนะครับเราต้องใช้เครื่องดับเพลิงแบบนี้ดับ นะครับเดี๋ยวพี่จะอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับเป็นพวกผงเคมีแห้งนะครับแบบนี้เลยนะครับถ้าโรงเรียนเกิดเหตุนะครับน้องๆก็หยิบใช้เลยนะที่เราอบรมมาแล้วหยิบใช้ได้เลยนะครับตัวนี้เป็นผงเคมีแห้งที่โรงเรียนเรามีอยู่ทุกที่แหละครับนะครับสังกัดทุกที่โรงเรียนจะมีไว้นะครับตัวนี้เป็นแบบ ซี โอ ทู นะครับแบบนี้อันนี้พวกเป็นโฟมตัวนี้ยิ่งดีเลยนะครับยิ่งดีเลยตัวนี้จะอยู่พวกโรงงานอุตสาหกรรมนะครับเดี๋ยวน้องโตไปเนี่ยนะครับจบการศึกษานะครับก็ทำงานละทำงานอยู่ในโรงงานอุตสาหกรรมหรือสถานที่ราชการแล้วแต่นะครับจะมีเครื่องดับเพลิงไว้ใช้ให้พวกเราใช้กันนะครับประเภทที่สามที่เกิดขึ้นบ่อยเลยนะครับตามบ้านเราเลยนะครับเป็นพวกไฟที่เกิดจากไฟคลาส ซี นะเป็นไฟที่เกิด อุปกรณ์ไฟฟ้าไหม้เช่นปลั๊กไฟสวิตช์ไฟแผงไฟแบบนี้นะครับ ก็ประเภทนี้อันตรายมากนะครับถ้าน้องเกิดเจอนะครับต้องแจ้งเลยนะครับอย่างที่หัวหน้าบอกไว้แจ้งไว้เลยเสร็จเสร็จแล้วทำการตัดไฟก่อนถ้าเป็นไฟไหม้ที่บ้านเรานะเราตัดสวิตช์ไฟก่อนเลยคัทเอาท์นะครับฟันไฟตัดก่อนเลยค่อยดับ นะครับเพราะเราฉีดน้ำเข้าไป นะครับสื่อไฟฟ้านะครับอาจย้อนกลับหาตัวเราได้เสียชีวิตได้ตัวนี้อันตรายจะไปเจอบ่อยนะครับสายไฟนะเสาไฟฟ้า นะครับหรือโรงงานอุตสาหกรรมจะเกิดขึ้นบ่อย นะประเภทที่สี่ นะเราผ่านมาสามตัวนะที่ไปไปไฟคัส A ทั่วไปนะครับไฟคัส B พวกน้ำมันไฟคัส C พวกอุปกรณ์ไฟฟ้าไหม้ นะครับไฟสุดท้ายคือไฟคัส D เป็นพวกพวกเคมีไหม้พวกผงโลหะติดไฟไหม้นะครับจะไปเจอในพวกโรงงานอุตสาหกรรมเป็นพวกโลหะติดไฟประเภทนี้ นะครับมีสี่ตัว วิธีการดับนะครับเราใช้เครื่องมือดับวันนี้เราเบื้องต้นนะครับแล้วเราจะใช้การดับพวกมีน้ำมันกับแก๊สให้น้องๆได้ใช้กันนะ เครื่องดับเพลิงเนี่ยนะครับมีสามตัว ที่เรามาโชว์กันตัวแรกเป็นแบบนี้ นะครับตัวนี้นะครับคือถังดับเพลิงชนิดโฟม สังเกตได้ง่ายนะน้องๆเห็นไหมน้องเห็นไหมครับ นะครับเห็นไหม อ่า อ่า เยี่ยมมาก เกือบเกือบดีแล้วเข้าใจกันละ <laughs> นะครับนะครับนี่คือถังน้ำมันชิ้นอะไรครับชิ้นอะไร ชนิดอะไรครับ ชนิดโฟมนะครับตัวนี้ชนิดโฟมนะน้องจำไว้เลยนะสังเกตได้ง่ายสังเกตนะครับเป็นถังสีเงิน นะครับเสด็จสีเงินนะครับเป็นถังน้ำมันชนิดโฟมนะครับสังเกตที่ปลายสายไหมครับไปเหมือนกระบอกสายเลยฉีดออกมาเป็นฟองโฟมนะครับนะครับฟองโฟมเสร็จดับพวกน้ำมันได้ดีมากเดี๋ยวลองใช้กันนะเดี๋ยวทางถ้าทางพี่ทางหน้าบอกปุ๊บ รีบวิ่งออกมาใช้เลยนะนะครับใช้ก่อนได้เปรียบเลยนะครับดับได้พวกน้ำมันดับดีมากนะเป็นฟองโฟมฉีดเลย นะครับประเภทนี้ข้อห้ามในการใช้ถังโฟมเพราะมีน้ำผสมอยู่พวกไฟฟ้าต้องระวังนะครับใช้น้องๆระดับไฟพวกประเภทไฟฟ้าต้องระวังนะครับให้ตัดไฟก่อนดับทุกครั้ง นะครับจำไว้เลยนะครับว่าดับไฟไฟฟ้าเนี่ยตัดไฟก่อนแล้วค่อยดับ นะครับจำไว้ประเภทที่สองนะครับ ประเภทนี้ถังสีแดงแบบนี้นะครับเดี๋ยวใช้กันเลย ตัวนี้นะครับชื่อนะครับเรียกว่าถังดับเพลิงชนิด ซี โอ ทู หรือถังดับเพลิงชนิดคาร์บอนไดออกไซด์สะสมแรงดัน หรือ ซี โอ ทู เรียกง่าย จำได้ไหม จำได้ไหมครับ ถังตัวนี้ชื่อว่าถัง ซี โอ ทู หรือถังชนิดคาร์บอนไดออกไซด์สะสมแรงดัน จำได้ไหมครับ อ่าถังนี้ว่าชื่ออะไรครับชื่อว่าอะไร อ่าโอเค ซี โอ ทู เข้าใจนะคาร์บอนไดออกไซด์นะครับวิธีจำจำได้ง่ายนะครับถังนี้ถังสีแดงถังเหล็กนะครับหรือเวลาน้องๆยกจะลำบากนิดหนึ่งเดี๋ยวพี่จะช่วยในการที่จะเข้าระงับเหตุ นะครับในการดับ จำได้ง่ายดูที่ปลายสายนะครับ ปลายสายมันจะเป็นครับ มันจะยาวเยี่ยมมากนะครับยาวนะครับ เอาใหม่ไม่ยาวดิปลายสายเป็นไง มันใหญ่ นะครับลักษณะสายมันจะ มันจะยาวสีอะไรครับ รวมกันเอาใหม่รวมกัน <laughs> ดังๆนะครับใหญ่ยาวดำจำได้ง่ายเห็นไหมเราเจอปุ๊บปลายใหญ่ใช่เลย ซี โอ ทู นะครับน้องจับโอ้โหใหญ่กว่าแขนเราอีกนะครับวิธีการจับเห็นไหมครับวิธีจับอยู่นะครับจับแบบนี้ในการฉีด นะครับเพราะว่าเราฉีดเสร็จนะครับตัวนี้จะเย็นจัดเลยขาวโพลนเลย นะครับถ้าน้องจับปุ๊บมือติดเลยปลายกระบอกอันตรายนะครับเราต้องรู้กันปุ๊บจับผมจับแบบนี้ นะครับฉีดนะครับฉีดที่ไกลประมาณเมตรครึ่งนะครับน้องต้องเข้าใกล้นิดหนึ่ง นะครับตัวนี้ ซี โอ ทู ดับไฟได้น้ำมันดับได้นะครับตัวนี้น้ำมันดับได้อุปกรณ์ไฟฟ้าดับได้ นะ ประเภทนี้นะครับนี่จะบอกไว้ข้างถังนะครับบอกไว้ข้างถังไว้เลย นะครับแต่เข้าใจว่าตัวนี้นะน้ำมันดับได้ ไฟคลาสซีดับได้ นะตัวที่สามตัวนี้สำคัญเลยนะครับมีทุกที่ นะครับตัวนี้คือผงเคมีแห้ง นะครับลักษณะข้างในก็คือเป็นผงเคมีฉีดออกมาเป็นผงนะครับเป็นผงเคมีฉีดพุ่งเข้าไประยะไกลมาก หกถึงแปด เมตร นะครับ หกถึงแปด เมตร นะครับตัวนี้ความสกปรกก็คือว่าฉีดแล้วมันจะเลอะเทอะเปื้อน น้องๆใช้อาจจะฟุ้งเต็มเลย นะครับต้องมีที่โล่งนะครับระยะต้องมีที่โล่งถึงจะฉีดได้แบบ นะถ้าเราจะฝึกซ้อมนี่นะครับถ้าเราฉีดตรงนี้นะครับฟุ้งเต็มเลยน้องๆก็ต้องช่วยกันทำความสะอาดนะ ก่อนกลับนะครับหรือว่ายังไง นะครับดับไฟสามประเภทเลยครับ เอ บี ซี นะครับ เอ บี ซี นะ อ้าวต่อมา สำคัญที่สุดนะครับในเรื่องของการใช้ เครื่องดับเพลิงนะครับจะมีขั้นตอนอยู่สี่ขั้นตอนอ่าน้องเดี๋ยวพูดตามพี่นะนะครับการใช้เครื่องดับเพลิง ขั้นตอนแรกพูดตามพี่หนึ่งคือดึง ไม่ได้ยินนะฮะไม่ได้ยินเลยเอาไหมครับดึง โอ้เยี่ยมนะครับดึงคือดึงเลยครับ เยี่ยมนะครับเอาใหม่ดึงคือดึง ดึงสาย นะดึงสายก่อนนะ นะครับทุกถังเลยครับจะมีสายนะครับตัวนี้อาจจะเป็นเข็มขัดรัดไว้ให้ดึงสายพร้อมก่อนนะดึงมาพร้อมไว้ก่อนเพื่อเตรียมความพร้อมนะครับเรื่องการปลายสายไว้ก่อนนี่การดึงอย่างสองพูดตามปลด ไม่ได้ยินไหมครับปลด อ่าปลดคือปลดเลยครับ ปลดสลักสังเกตนะครับทุกถังที่ดีมีสลักและซีลล็อกไว้ ป้องกันการใช้งานเห็นไหมครับกดก็ไม่ได้มีสลักล็อกไว้เลยนะครับ การฉีดนะการปลดสลักก็จับคอถังหรือคันไก่ บิดรอบตัวซีลจะขาดและดึงออกสลักออก นะครับ อ่าสาม กด ไม่ได้ยินครับเอาไหมครับกด อ่าคือกดเลยครับกรรไกรฉีดใช่ไหมจะมีกรรไกรตรงนี้อยู่สี่นิ้วช้อนหัวโป้งทาบไปในการกด นะครับ สี่นิ้วช้อนหัวโป้งทาบกรรไกรนะครับมือซ้ายเริ่มทำงานนะครับ
ก็เวลากดเนี่ยนะครับการกดเราใช้อะไรครับสี่นิ้วช้อนด้านล่างนิ้วโป้งทาบทางกรรไกรแบบนี้ถ้าเรานิ้วโป้งเข้าไปเนี่ยจะหนีบนิ้วเราได้ นะครับเสร็จแล้วก็กดการกดใช้ฝ่ามือกดการกดกดตลอดจนฝ่าไฟจะดับหรือจนฝ่าเครื่องดับเพลิงจะหมด นะครับ ขั้นตอนที่สี่ทำไมครับสายการสายใส่หัวฉีดห้ามใส่หัวตัวเองใส่หัวฉีดไปนะครับใส่ไปที่ไหนครับ ฐานของเพลิงฐานของเพลิงนะครับฐานเพลิงแบบนี้พอเข้าใจไหมเนี่ยแนะนำทวนเร็วๆนะครับทวนอันดับแรกเลยครับ ดังๆดึง กด กด สายนะครับกดนะครับ อ้าว
โทษโทษโทษ
ให้ช้อนเฉยๆกดเอง
อ๋อ
พี่พี่แกถอดสลักแล้ว ลืม
ลืมขอโทษนิดนึงมันจะมีเสียงอะไรครับ
ตกใจ
<coughs> มีเสียงดังแบบนี้มีเสียงดังแบบนี้เราต้องตกใจไหม ตกใจไม่ต้องตกใจนะครับอยู่กับไฟ เพราะไฟเนี่ยถ้าเราวิ่งหนีเขายิ่งวิ่งหาเรา นะครับถ้าเราวิ่งเข้าหาเขาเขาจะหนีเราเอง <coughs> เราเข้าไปพร้อมกับอะไรครับเครื่องดับเพลิง
ก็ต้องทำตัวให้ตามเหมือนพี่แบมนี่เห็นไหมเห็นไหมคานเข่ามาครับมือเราว่างไหม มือที่เหลือทำอะไรครับใช้หลังมือคำทางแตะไปที่อะไรครับขอบผนังของบ้านเรานะใช้ผนังกำแพงในบ้านเราครับแตะเป็น guideline ไปนะครับเราแตะกำแพงไปเรื่อยๆเราเจอประตูทางเข้าออกบ้านเราไหม เจอไหม เจอเหมือนกันครับเวลาไฟไหม้เนี่ยครับสถานการณ์ในทางการที่เกิดเหตุเพลิงไหม้อะเราจะมองไม่เห็นอะไรเลยเหมือนกับเราหลับตาเดินอยู่ในบ้านไม่เชื่อน้องๆคืนนี้นอนหลับตื่นขึ้นมาครับหลับตาให้สนิทเดินเข้าห้องน้ำเดินได้ไหม เดินไม่ได้นั่นแหละครับเวลาเรามองไม่เห็นต้องใช้มือเราเนี่ยครับคลำครับคลำผนังห้องเราคลำไปรอบๆผนังห้องน้องเจอทางออกไหมเจอคราวนี้ถ้าเราอยู่เยอะๆนี้ต้องการที่จะหนีไฟไหม้นะครับหนีควันไฟอยู่กันเยอะๆอย่างนี้ต่างคนต่างวิ่งออกไปปลอดภัยไหม ไม่ปลอดภัยเออเอาคนไหนดี ไซส์เดียวกับพี่ดีไหม ไซส์นี้นะอ่าโอเคได้ไซส์แล้วนะครับตัวแทนสมมุติเราอยู่กันเยอะๆการที่จะวิ่งหนีกันไปเนี่ยเราควรจะไปเป็นแถวเป็นตอนต้องจับต้องเกาะกันไปการจับกันไปจับยังไงดีครับจับมือ ทำไมจะไปเป็นแถวเป็นตอนนั้นจะต้องต่อแถวกันเอาน้อง อ่าการจับนะครับจับที่มั่นคงที่สุดจับที่ขอบกางเกงของเรานะครับ ใส่กางเกงข้างในไหมครับใส่โอเคอ่ะดึงเสื้อขึ้น อ่าจับจับเสื้อไว้เดี๋ยวเพื่อนไม่เห็นนะครับทำไมพวกห่วงยางมันเหมือนพี่เนี่ยนะ ครับการจับเนี่ยจับไปที่ขอบกางเกงนะครับใช้มือเรานะครับล้วงไปที่ขอบกางเกงเห็นไหมล้วงไปยังครับ ล้วงลึกๆพี่แหม่มล้วงลึกๆลึกๆอีก เปียกแดดมันร้อน อ่ะนะครับจับกำไปที่ขอบกางเกงครับเกิดน้องตกใจวิ่งไปครับพี่แหม่มดึงได้ไหม ดึงได้ใช่ไหมครับนี่การจับให้มั่นคงนะเกิดถ้าเกิดกางเกงไม่มีขอบอย่างนี้เป็นขอบยางยืดกางเกงวอร์มกางเกงวอร์มจับไงครับ จับได้ไหมแบบพี่แหม่มจับจับได้ไหม เกิดจับปุ๊บน้องเขาวิ่งหนีไปปุ๊บกางเกงติดมือพี่แบมมาเลยไหม มันก็จะยืดติดมือเลยถ้าเป็นขอบ ยางยืดนะแล้วก็กอดไปนะครับกอดเอวไปเดินไปครับกอดเอวเดินไปครับไปไหนไปด้วยกันนะครับกอดเอวสองมือก็ได้เดินไปคุยกันกระนุ่งกระนิ่งไปหาทางออกไปนะครับนี่คือการไปให้เป็นแถวเป็นตอนนะจับอย่างให้ปลอดภัยคราวนี้นะครับพูดถึงถุง การใช้ถุง น้องเคยใช้ถุงไหมครับ
ยังครับ
ยังไม่เคยใช้นั่นแหละเยาวชนของชาติวันนี้จะหัดใช้ถุงกันแล้วนะครับถุงที่ว่านี่เป็นประโยชน์ของเรานะครับใช้ในการเอาตัวรอดจากที่เกิดเหตุเพลิงไหม้เวลาที่ที่มีควันไฟเยอะๆนะครับอ่ะพี่แบมพกถุงมาไหม อ่าน้องใช้ถุงสีอะไร ยิ้มอย่างเดียวเลยถุงสีใสๆนี่ได้ไหมนะครับถุงนะเมื่อกี้ใครได้ถุงไปครับเมื่อกี้ ใครได้รางวัลใครได้ถุงไปถุงแบบเดียวกับพี่แบมนะอันนี้เป็นถุงนะครับใช้สำหรับตักอากาศครอบศีรษะเราเอาตัวรอดนะหนีอันตรายจากควันไฟนะครับวิธีการใช้งานการใช้งานนะครับการใช้งานนะครับแล้วก็จับถุงออกมานะครับอย่างนี้นะครับแล้วก็ตักอากาศเวลาไฟไหม้ควันไฟอยู่ข้างบนหรืออยู่ข้างล่าง ควันไฟจะลอยตัวขึ้นสู่ด้านบนการที่จะตักอากาศใส่ถุงแล้วตักข้างบนหรือตักข้างล่าง ต้องตักด้านล่างตักอากาศให้เต็มถุงปุ๊บครอบศีรษะปุ๊บเข้าไปอย่างนี้นะครับปิดชายถุงไว้นะครับในถุงมีอากาศหายใจไหม มีอากาศหายใจครับควันไฟมาโดนลูกตาเราแสบตาไหม ไม่แสบตาอ่ะเดี๋ยวตัวแทนสีชมพูชื่ออะไรครับ
เปล่าครับ
ชื่อเปาใช่ไหมครับอ่ะเดี๋ยวลองตักดูครับลองจับดูนะครับก็ถอดหมวกก่อนถอดหมวกก่อนแน่ ลองดูครับ มันจะเข้าไหมเนี่ยตักนิ่มจังเลย อ่าประมาณนี้นะครับถ้าเรามีถุงนะเกิดเราไม่มีถุงอย่างนี้ถุงใสๆไม่มีเราใช้ถุงขยะดำได้ไหม ได้ไหมครับถุงขยะดำได้ไหมได้เพราะเวลาไฟไหม้ถุงใสๆอย่างนี้มองเห็นไหมครับ ไม่เห็นในกลุ่มควันมันมองไม่เห็นใช่ไหมครับไฟฟ้าตัดแล้วก็มองไม่เห็นเราต้องใช้การคลำทางไปการคลำทางต้องยึดผนังของห้องไปใช่ไหมครับแต่ตักอย่างนี้น้องเปาตายไหมเนี่ยอากาศมีไหม ตักตักนี้ตักนี้รอดไหมครับ ไม่รอดนะครับตักนี้ไม่รอดต้องตักให้พองๆเข้าไว้นะครับตักให้พองๆเข้าไว้อะ ลองตักดูอีกรอบไหม แรงไม่มีเลยเมื่อคืนทำอะไรครับเนี่ย อ่าประมาณนี้นะให้พองๆไว้อย่างนี้นะครับพองๆไว้อย่างนี้เสร็จแล้วก็ทำตัวให้ต่ำครับทำตัวให้ต่ำครับกลับไปเก้าอี้ตัวเองเลยครับคลำทางสมมติไฟไหม้ทำตัวให้ต่ำไปนะครับแล้วก็หนีไปอย่างนี้ครับเนี่ยหนีไปครับ นั่นแหละครับทำเหมือนด้วยนะ นะครับแล้วเดี๋ยวเอาถุงมาคืนพี่เขานะ นะครับอ่ะนะครับนี่คือการใช้ถุงนะเห็นไหมครับของอยู่ใกล้ๆตัวเราใช้ได้ไหมครับ ได้เกิดเราไม่มีถุงที่บ้านเรามีผ้าไหม
ผมของพี่พี่ไหนครับ ขอหมวกหมวกคืน
อ่าคืนหมวกนะครับ
หมวกพี่คนไหนครับเนี่ย
ของพี่แบมครับอันนี้
อ้าวพี่แบมมาจากไหนครับ หัวหน้าให้หัวหน้าให้ให้ต่อเลย
ครับผมนะ ให้ต่อ มอบเลยนะครับ มอบกลับไปใช้ได้
เอ้า ทนความร้อนเนี่ยร้อยสามสิบองศา
เอาไปให้ เอาไปให้แม่นะใส่แกง
ใส่ถุงไว้ใส่ถุง
ใส่แกง <laughs> ถุงใหญ่ไปไหมครับใส่แกงนะครับอ่ะครับสายแก๊สก็คือสายยางเนี่ยครับแต่ตัวที่เป็นเขียวๆอยู่เขาเรียกว่าตัวลดแรงดันหรือตัวแปลงแรงดันเรียกว่า regulator ครับต้องมีที่บ้านนะครับคราวนี้การใช้งานของเราที่บ้านเนี่ยเวลาใช้งานเนี่ยมีการตรวจสอบบ้างไหมครับว่ามันใช้งานได้การตรวจสอบว่ามันรั่วรั่วมันรั่วมันซึมทำไงทราบไหม ใช้น้ำสบู่ได้ไหมครับเอาน้ำสบู่ฟอกเข้าที่สายเลยถ้าเกิดมันรั่วมันซึมออกมาก็จะมีฟองอากาศใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดใช้งานมาเนี่ยนะครับนานๆแล้วเข็มขัดมันหลุดนะครับเกิดหลุดจากหัวเตาแล้วเกิดการติดไฟขึ้นเดี๋ยวน้องๆดูนะครับว่าเกิดติดไฟขึ้นเนี่ยการลุกไหม้มันเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับลุกไหม้ที่ปลายสายประมาณนี้ เกิดครัวเรากว้างๆครัวเรากว้างๆเหมือนสนามเลยแล้วก็สะบัดไฟดับไหม ดับแล้วปิดวาล์วใช้มือเลยครับ มือขวาจับที่วาล์วหมุนไปแต่นี่ครัวที่บ้านเรากว้างอย่างนี้ไหม ไม่กว้างใช่ไหมครับครัวเราแคบๆเกิดสะบัดไปเป็นไงครับ ไหม้ไหมในครัวบ้านเราไม่อ่ะเรามาดูอีกที่หนึ่งทำไงดีนะครับ
ที่แคบนะครับ
ที่แคบๆ
แสงหอมแสงกระเทียมไม่เต็มเลยไม่มีที่สะบัดเลยทำไงดีทีนี้นะครับ เกิดเราไม่มีที่สะบัดเรามือปิดเลยปุ๊บไฟก็ดับ
อุ้ยมายากลหรือเปล่า
ปิดวาล์ว
ไม่ใช่มายากลนะครับรีบเอามือปิดเลยครับแล้วรีบปิดวาล์วซะนะครับ
ไหนวัด เอาโรงเรียนวัด
ร้อนไหมครับเนี่ย
วัดวัดหนังแล้วครับ
วัดหนังวัดหนัง
ไหนครับวัดหนังวัดหนัง
วัดไหนวัดหนังก่อนนะวัดหนังโรงเรียนวัดหนังถูกแล้ว
วัดหนังอยู่ไหนวัดหนังวัดหนังยกมือ
วัดหนังยกครับยกมือเลยกี่คนกี่คนเอามีคนเดียวเองอ่ะ
อ่า คนเดียวเลย
เพื่อนไม่ไม่ครบเลยนะ
ตัวแทนเลย
วัดบางเทียนนอก
อ่าบางขุนเทียนนอก
บางขุนเทียนนอกบางขุนเทียนนอก
มีไหม เอารู้โอ้โหนี่สุดยอดโอ้มีคนเดียวเลยฮะนี่นะเป็นร้อยแล้วเนี่ย
วัดไซวัดไซวัดไซ
วัดไซวัดไซ
วัดไซ
โอ้ย วัดไซ ยังอะไร
วัดเส้าหลินมีไหมในนี้
เอ้ยไม่มี
ไม่มีนะ
สลิงยังไม่มาเนี่ย
วัดเส้าหลินยังไม่มานะรอบนี้
โค้งหน้าโค้งหน้า
อ้าวเดี๋ยวจะลองดูตั้งแต่ วัดไหนนะ
วัดหนัง
วัดหนัง
วัดหนังสะบัดเลยปุ๊บปิดวาล์วนี่วัดหนังก่อนวัดหนังก่อน